สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกม Path of Exile ครับ กับคุณกรณ์อิสกอตนะครับ เออ เนี่ยวิ่งอยู่คนนี้เลย
สวัสดีครับ
เออ เกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับผม ใคร ผมว่าทุกท่านก็น่าจะเคยเล่นนะ ถ้ามี Steam นะ เป็นเกมที่ออกแนวคล้าย Diablo นะครับ ไม่มีตังค์ซื้อ Diablo ก็มาเล่น Path of Exile นี่แหละดูดีสุดละ นะ
อ่ะ
เออ Diablo มันแพง ใครจะรู้
คนจนก็มาเล่นนี่ละ
นะครับ คนจนก็มาเนี่ยกันหมดอะเออ เนี่ยเห็นพวกนี้จนๆทั้งนั้นเนี่ยเดียลิสเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอลาตาโนวาอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเยอะแยะเนี่ยมันจนทั้งนั้นเนี่ยผมก็จนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอจูจูนูจูจูจูอะไรเนี่ยที่มันเดินไปวัดมันก็จนเหมือนกันเนอะไป
ไปแล้วเรา ภารกิจอะไรครับวันนี้
อ่าตามคุณกรเลยครับเพราะว่าผมเล่นนำคุณกรไปสามเวลนะครับซึ่งสามเวลก็น่าสักประมาณสอง
อ่ะได้ ก็
quest ด้วยกัน
ก็ว้าไปเลยนะครับว้าไปที่เดอะมัดแฟบ
อ้าวไปไหนนะอ้าวแล้วมึงก็หลุดไปนู่น
เดอะมัด เออก็ว้ามาแล้ว ก็ว้ามาดิ
เอา warp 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 อยู่ warp อยู่ อีอี ตอนนี้ not respawn เหมือนเคยนะครับเป็นสัญญาณว่ากำลังจะมานะครับ
ใช่
<laughs> เกมเมื่อไหร่เกมกูเมื่อไหร่ที่ not responding เนี่ยก็คือว่ามันเป็นสัญญาณจะมาแล้ว
อ่ามาแล้ว
เนี่ยครับผมเนี่ยผมผมตีของทิ้งไว้เนี่ยเห็นปะ บางทีเห็นไหม นี่ portal score
เห็นเห็น คือกูตีทิ้งไว้นะ
อีอี อะไร มึงตีทิ้งไว้เหรอไม่ใช่กลัวตายแล้ว
เรื่องหน้าตาไม่ได้นะ
เรื่องหน้าตาไม่ได้นะคือแบบหน้าตาเหี้ยๆอย่างนี้มาเลยอ่ะดูหน้าผมดิดูหน้าผมกับหน้าคุณกรณ์ดิ เห็นนะมันตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรไม่รู้นี่
นี่แบบขาเดฟตัวใหญ่
ป้าปะ ภารกิจต่อไปเลยเดี๋ยว
อ่าครับผมคุณกรณ์นำเลย
อัน
อ่ะกูเข้ามาแล้วมึงเข้าอยู่ปะเนี่ยอยู่ไหน วะโอ้โหมันเดินนำกูไปแล้ว
เดินเล่นอยู่ เดินเล่นอยู่เออสำรวจ
ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่เยอะเลย
อะไรวะตัวอะไรวะโอ้ปลาหมึก
กิ้งกือนี่ระเบิดไฟกู
โอ้เท่เท่เท่
โจ๊ะโจ๊ะมาก
ตัวผมนะเน้น damage แล้วก็ถึกนะแล้วแต่แต่คนเล่นสายนะบางคนก็เล่นสายถึกบางคนก็
ขอโทษที่ภาพกระตุกนิดหน่อยนะครับ
อย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
เพื่อ เกมมันก็ไม่ได้กินเป็กนะครับแต่ว่าแบบ
มัน ไม่ได้กินสเปคนะครับเออแต่เวลาอัดอะไรอย่างงี้มันก็ คอมบ้านผมก็ไม่ค่อยดีนะ
นิดหน่อย
ต้องทำใจกันไว้
หน่อย อ้าวตังเปิดแท็บ
ตันตัน
อ่าเปิดแท็บในการเป็นการเปิดแมปนะครับแบบที่เรามองเห็นพอจะมองเห็น
อ่าใช่แล้วก็ interface เกมนี้ครับมันดูงงๆหน่อยครับ
ก็ นะ
ใช่มันคือมันจะดูงงๆนะ
แต่เกมนี้ทำระบบดีนะ
แต่แต่ผมว่าระบบดีใช่ใช่ระบบดี
เรื่องเงินเรื่องเงินก็ดีด้วยเรื่องเงินไม่ได้ใช้เงินนะครับ
เรื่องเงินนี่คือแบบ คือคุณจะไม่มีทางรวยครับ
มันไม่ได้ใช้เงินนะมันใช้แบบ scroll อะเป็นเออ
เออเป็นกระดาษอะเออ
กระดาษในการซื้อขายแล้วแต่ละร้านซื้อไม่เหมือนกัน
ใช่
บางร้านก็ใช้ scroll of wisdom บางอันก็ใช้
อุ้ยอุ้ย
of chain
อ่า ออฟเชนบางบางใช้ก็อันอ่า
แล้วแต่
transmutation อ่า
อ่า
เยอะนะครับพวกนี้
ก็ drop มา
เนี่ย blacksmith whetstone
ไว้ต่อโดเรียบร้อย
อีอี โดนเรียบร้อยเหมือนกัน
เอื้อ
อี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  แล้วก็อ่าจุดเด่นของเกมนี้นะครับที่
ทุบทุบใจเออ ภารกิจอะไร
เออเออมึงภารกิจอะไรมึงเดินมานี่
นะมันอ้าวเดินมาผิดทางสินะ อ่ะกลับกลับทาง กลับเพราะผิดทาง
<laughs> เดี๋ยว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันนะ
อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเลยโอเคครับอัดต่อนะครับหลังจากที่หาทางกันมานานนะครับเดินว่อนมั่วซั่วไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับเราก็เจอทางจริงสักทีเลยนะโอ้โห
ยาวๆเจอ เจอแล้ว
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ
มืดด้วย
ใช่โคตรเอ้ย
ดูแล้วมันก็น่าจะลึกลับ
เฮ้ยกูเจอมอน
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้กะโหลก
อุ้ยปลาปลาระเบิดปลาระเบิด ปลาระเบิดปลาระเบิดอ้าวอะไรเนี่ยแชบเบอรี่เจอกินชุดกูนี่หว่าอีอีปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้วอ่านะครับจุดเด่นของเกมนี้ครับที่ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือขวดเลือดครับคุณกรณ์
ห้าสับปะ คุณเลือด คุณเลือดมันสามารถเติมได้เรื่อยๆนะครับแล้วแต่เลยใช้ได้ประมาณสามถึงสี่ครั้ง แล้วก็ถ้าตี monster เนี่ยมันจะเติมขึ้นเรื่อยๆมันจะเพิ่มได้
อ่า <laughs> ขนาดไม่ขนาดไม่ได้เตรียมมันเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็เรียกพองขึ้นมาเลย
ไม่เตรียมคุณเลย
<laughs> อีกระบบหนึ่งครับคุณกรณ์คืออะไรครับคุณกรณ์ครับ
โอ้ยเอาอะ skill ครับ skill ผมว่า skill เนี่ยระบบดีมากอู้อู้
อ่าใช่ skill นะครับอ่าเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดดูให้ดูให้คนดูเขาดูกันนะครับดูครับมีหลายสายมากเลยครับเวลาซูมออกเนี่ยครับนี่คือสายทั้งหมดของเกมนี้นะครับมีโอ้โห
อ่าเว้ยครับ
อุ้ยมันเป็น world เลยว่ะกูเพิ่งดูหมดนะเนี่ยของผมเป็นสาย Dex นะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีสายแตกต่างกัน
ผม strength ฮะ
ใช่ครับ อ่าคุณกรณ์เขาจะปลดล็อกที่ Strength กับ Dex ใช่ไหม หรือ Strength ล้วน
strength อย่างเดียว strength อย่างเดียว strength ล้วนเลย
อ่าของผมนะเป็น Duelist นะครับเป็นพวกสายสายประสานนะครับผมก็จะปลดล็อกที่ Strength กับ Dex นะครับ Dexterity นะครับแล้วก็อาจสามารถอัพกันได้ตามใจฉันเลยเออคุณกรณ์
แล้วก็เรื่องเอ่อเรื่องท่านะเรื่องท่าในการตี
<laughs>
ก็เป็นมันจะเป็นเหมือน orb อะ orb ได้ใส่ในอาวุธหรือชุดเกราะได้
อ่าใช่ครับเราต้องเซิร์ฟเซิร์ฟไม่ทันดูอีกนะ นี่ครับ
เปิดเลย
อ่าเนี่ยครับผมผมตอนนี้นะครับใส่
เปิดได้เลย
fire trap นะครับก็คือเป็นการขว้างระเบิดไฟอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยระเบิดไฟไปแล้ว fire in the hole พวกเนี้ยนะครับเอ้ย นะครับคุณกรณ์ครับ
ครับ ก็แล้วแต่อาวุธนะอาวุธ
อ่า
มันมีอาวุธมันก็จะมีอยู่สามเออ orb มันจะมีอยู่สามท่าสามไอ้นี่ก็คือมี Dex
สามสีสามสีออฟสามสีใช่
มี Strength สามสีใช่มี Strength มี
อ่าแต่ละสีก็จะบอกใช่
Dex มี Int Int ก็สีฟ้า Dex ก็สี สีอะไรวะ สีเขียว
อ่า
สเต็งกับสีแดง
ใช่เลยครับคุณกรณ์ครับ สุดยอดจริง เออ แล้วระบบขายของของเกมนี้ครับ ถ้าเราขายของให้ เอ็น พี ซี เนี่ย เวลาขายมันจะ
อ่าได้ตังค์
เออ มัน มันไม่ได้ตังค์นะ มันได้ scroll อย่างที่เราบอกกันแหละ
มันไม่ได้ตังค์
เออ ได้เป็นกระดาษ
เราให้
แต่ว่าเป็นเศษของกระดาษ
ให้กระดาษกากมาก
เออ เป็นเศษของกระดาษนะครับ เราต้องทำการรวม รวมๆเอาถึงจะเสร็จ
รวมให้ครบ stack อะเขาจะบอกนะว่า stack เท่าไหร่
อ่าให้ครบ stack ใช่ stack ที่เราต้องการเนี่ย สมมุติเรา เนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยก็ได้ ผมมี stack อยู่ นี่ครับ Transmutation Chart นะครับ stack ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ผมมี หก ถ้าครบ ยี่สิบ เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็น orb อันใหญ่ขึ้นมาให้ อ่า
ซึ่งลำบากลำบนกันมาก
ใช่ เรา คือเราต้องเก็บหอมรอมริบอะครับ เอาชุดไปขายอะ แล้วก็เดินชนหน้ากันไป ชนหน้ากันมา จูบกันเลยไหม
เออ เกมนี้ระบบ เออถ้าไม่ถ้าไม่เข้าปาร์ตี้กันเนี่ย ก็จะไม่นี่ได้นะ
ไม่เจอกันนะครับ
ก็ ไม่เจอกันเจอกันที่นั่นเลย จุดรวมก็คือเมือง
อ่า คือเมืองเลยนะ จุดนัดพบกันเลยนะครับ
ประเด็นคือ
quest จบแล้วใช่ไหมครับคุณกรณ์ครับ เราจะได้หา warp กลับกัน
เออ
กด U ครับกด U
เออเออจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วใช่ไหมครับ โอเค
จบแล้ว
หา warp เลย นี่ warp อยู่นี่ warp นี่ครับคุณกรณ์ครับ
ทำไมมันขึ้นเป็นตัวใหม่วะ
ตัวอะไรครับ
เอเกีย อ๋อโอเคโอเค มันบอกให้ไปคุยนั่นแหละ
ตัวอะไร โอเค
กับเมืองกับเมืองวาบวาบ
warp อยู่นี่ warp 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 warp
วาบก็จะเห็นเป็นสีฟ้าๆนะเท่ดิ
อ่ะ ใช่ใช่ เรา warp กับ
บูบู
เลียเนียหยาดอะไรสักอย่าง ไอ
วอช
ลีไลออนไลออนไอส์วอชเออ
ไลออนในไลออนนาย ไลออนนาย
ตาตาสิงนะครับ ตาสิง
ก็น่าจะเป็นป้อมปราการนะ
เนี่ย ป้อมปราการตาสิง
สี
สเทเชีย
โอเค อ่า เวลาจบภารกิจก็จะมีให้เลือก skill นะ บางภารกิจ
อ่า ใช่มันจะให้
อย่าง
ก็คือเป็น gem เอาไปยัดนะครับ อ่า แล้วก็มี Quest Go อ่า Private เอ้ย Public Party นะครับ ซึ่งเราต้องมาหาที่ Notice Board นะครับ ก็คือเราสามารถหา ปาร์ตี้แบบรอบโลกได้เลยนะครับ ว่า เฮ้ย มีใคร เราอยากไปไหนวะ เราอยากไปหาบลูทัสใช่
ใช่แต่ตอน
เราก็ไปหา need help นี่ต้องการความช่วยเหลือ เราก็ไม่สนใจครับ เราต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เรา private อยู่นะ ไม่ใช่ public
ใช่ เราเป็น private นะครับ คือการจัดตั้งปาร์ตี้กันเองนะครับ ชวนกันซึ่งซึ่งหน้านี่แหละ
ยังไม่ได้ภารกิจเลยอะ มีแค่สองภารกิจอยู่ตอนเนี้ย มี The
เอ้ย มีคนใส่ชุดคล้ายๆกู
Dweller of the Deep แล้วก็ The World of Forward The Way of Forward
อ่า เราไป way forward เลยไหม หรือ หรือไปคิวบลูทัสกับผมก่อน
อ่ะไปคิวบทัศกันแล้วแหละ
อ่า ก็ได้ครับ ไปเลย
วาร์ปนะ
warp ครับ
โอเควาร์ป
warp ผมมี warp warp ไกลสุดอยู่ตรงเนี้ย
อะไรวะ
คุณ คุณไปเปิด warp ยังวะ ยังไม่รู้
ยังยังยัง
ยังไม่ได้เปิด warp นะเดินไกล
น่าจะ ไปแค่ The Map The Mud เอง ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมกำลัง no responding อยู่ครับ
ไม่ว่าไปชื่อแมปอะไรไหม
<laughs> ยังหาไม่ได้ครับ
ในถ้ำปะ
เอ่อ ยังไม่ทราบเลยครับ
ตายละ
อ่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ map The Lead The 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 Lead อะ เออ The Lead อะมั้ง
อ๋อแป๊บนึง
ตอนนี้คุณอยู่ Mud Flat ใช่
ใช่ใช่เดินไกลปะไปทางขวาหรือทางซ้ายพอไปเดี๋ยวซับแล้วอ่ะ
เออ ผมว่าผมไปอีกรอบดีกว่า ผมไปกับคุณเลย
โอเคได้ได้
คุณอยู่ Submerged ป่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้อ่ะตอนนี้อยู่ใกล้ Submerged
อ่า เดินมาให้ถึง Submerged เพราะผมจะ
เอออยู่
warp ไปที่ Submerged ได้
โอเคโอเคไป เดี๋ยวว่าไป
อ่าครับเดี๋ยว
เจอกัน Submerged
นะครับผม เดี๋ยวตัดคลิปกันก่อนเนาะ
ชึบ
อะจีอะจีมาต่อครับ เราเจออะไรกันครับคุณกรณ์
กล่องม่วง
คุณกรณ์ครับ เปิดเลยครับ ผมไปใกล้ๆก่อน เดี๋ยวแหลก
โอ้
<laughs> เดี๋ยว
อะไรอ่ะเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวคนดูเบื่อ อุ๊ย
โอ้โห
มันก็ยังแหลกอยู่ดีว่ะ โอ้โห เฮ้ยก่อน
โอ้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  อะไรอะไร
I I try so hard to fuck it all
ไม่ใช่เวลามันร้องเพลงลีกินผักนะ
<laughs> เฮ้ยอะไรยะเยอะแยะ เออ <coughs> ไอแป๊บ
กล่องม่วงก็นึกว่าจะของแร่
อะจีอะจี armor อ่าเกมนี้มี armor ด้วยไม่รู้มีทำไมวะ เออ มีไหมวะ ถึกอะ
ถึกก็
ฟันถึกขึ้นขึ้นเหรอ
ถึกอะ
ปะ
ป้องกันถึก
เออ
โดนฟันแล้วไม่เจ็บ
เออ ไม่รู้จะเปิดทำไมเนี่ย ไม่มีของจะเอาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรใหญ่
ตัวม่วงตัว เอ้ยอุ้ยอุ้ยกูเดินมั่ว โอเค ระเบิดแท็บ โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว ฟัน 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 เกมนี้ครับ mana อะไรรีฟง refill กันได้เรื่อยๆ อ่า
ๆอ่า
แชบเบอรี่เชอร์กิน คุณก้อนมี long sword ของคุณ
โอ้โหแข็ง แข็ง ตอนนี้ใจเย็นใจเย็น ใช้เวลาเก็บของมาแล้วเนี่ย
ผมขอ ใช่ใช่ผมผมเก็บของเล่นอยู่
ตัวน้ำ รอ อะไร
แชบเบอรี่เจอร์กิน
ไหนวะ
มีคน helmet
อ่า อะไรเนี่ย
คน helmet ของคุณนะคุณกรณ์
ต้อง มันเป็นของมันใส่ไว้ไว้เวทอะ skill มันใส่เวทก็ไม่เอาละ ไอ้ armor ต้องสามสามเนี่ย
เอ่อ quality สิบเก้า
เออ
armor สิบ
มันอัน อัน undefined ว่ะ
คุณต้องใช้ Scroll of Wisdom ไหมครับ
ขี้เกียจใช้อ่ะ ต้องไปใช้ที่ไหนอ่ะใช้ได้เลยปะ
ฮะ
ใช้ได้เลยปะ
ใช้ได้เลยป่ะ
ใช้ยังไงอ่ะ
ก็คลิกขวาครับ คลิกขวาที่ Scroll of Wisdom ครับ แล้วก็ มันจะกลายเป็นแผ่นชิ้นเดียวมาแล้วกด Unidentify เลย
อ๋อโอเคเข้าใจละ อ่ารอแป๊บขอลองใช้ก่อน
อ่า แน่นอน แน่นอน
แล้วก็เอา wisdom คลิกขวามา อ่าใช้ได้
จริงจีด
ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยแต่ปลดล็อกทีนี่ item บวกเยอะนะแต่ไม่ใช้อันเนี้ย เอออ๋อมันเอาไว้อัปเกรดอาวุธได้ Scroll Wisdom ใช่ไหม
อ่าฮะ
เอาอัปเดตได้เรื่อยๆเลย
นี่กูไปอัพสายไหนต่อดีวะเนี่ย
ใช่ใช่
ให้ตายเถอะ สงสัยผมต้องไปอัพสาย strength แล้วว่ะ
ทำไมไม่ถึก
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง
เออเดี๋ยว
เดินต่อเลยแล้วกัน ไปไหนต่อวะ เรามาจากวาร์ปบนใช่ไหมครับ
เราก็ไปเควส
ถ้าจากจากการกดแท็บ
ใช่ใช่
เนี่ย long sword ของคุณกรณ์เนี่ยสิบสี่ถึงสามสิบสามอ่ะหรือจะให้ผมถือ
แล้วแต่เลย
ผมถือนะ
เดี๋ยวดิ
long sword อ่าไอสัตว์นี่แชบเบอรี่เชคคิน yeah come on กูถือไม่ได้เหรอ
ดาบเดี๋ยว
ดาบสองมือผมถือไม่ได้
เทรดดิเทรดดิ
อ่ะผมปล่อยเลยผมปล่อยได้
อ่าเอาไป
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยของปล่อยของ
เราต้องใช้เด็กเอ้ยคุณถือได้นะ
มันถือไม่ได้มันไม่มันไม่เขียนให้ใส่อ่ะ
มันใช่ อันอันดีฟายไง มันอันอยู่ ไม่เห็นละ
เออว่ะ งานงานเง่าเลยโง่เลยกูกูโง่เลย ชุย
อ่ะ ชื่อเราพัดกันได้
วางดิ วางดิเอาไม่วาง
เอ้ยได้ skill fireball อ่ะใครเอาบ้างวะ
เกิดการไม่วางเกิดขึ้นคุณกรณ์ อ่าคุณกรณ์ not responding แล้วกู
อ่า not responding เหมือนกัน
เซิร์ฟล่มครับ
อ้าวหลุด เสริมล่ม
คุณกรณ์
เวน
คุณกรณ์
วาร์ปตั้งนาน
คุณกรณ์
วาย อ่ะเราก็คงจบกันแค่นี้นะจ๊ะ
อ่าครับ <laughs> งั้นเราคงต้องจบกันเท่านี้นะครับมีปัญหาที่อ่าเซิร์ฟเวอร์หรือไม่ก็ปัญหาที่เราสองคนนะครับเขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเราก็ได้นะฮะว่าเขาจนนะครับบ๊ายบาย
อ่า